เอาใจสายทำกินกันหน่อยครับนะในยุคนี้อะไรอะไรก็แพงงานก็หายากแต่ถ้าอยากเป็นนายตัวเองดูทางนี้ครับลูกค้าคันนี้รีโวหน้าหมูป่าได้ตัวตู้หลังคาอลูมิเนียมวันหนึ่งคุณเลิกใช้คุณเลิกวิ่งตัวตู้ถอดแยกขายได้ครับลูกค้าเพราะว่าตัวกระบะยังอยู่ตัว liner ยังอยู่นะครับนะสวยๆครับลูกค้าหรืออยากจะเป็นสายห้องเย็นนะอันนี้ก็เป็นรีโวหน้าหมูป่าเหมือนกันครับผมนะและนี่ที่เด่นของเขาคือเกียร์ออโต้ไมล์น้อยและที่สำคัญครับลูกค้าในกรณีที่เราต้องขนของข้ามวันข้ามคืนคุณไม่ต้องสตาร์ทรถทิ้งไว้คุณต่อปลั๊กไฟบ้านได้ลูกค้าให้แอร์มาทำงานได้แช่หมูแช่หมาแช่ไก่แช่ยาแช่ผักได้หมดครับลูกค้า save งบไปในตัวแล้วอันนี้เป็นตัว3ใบพัดตู้สูง1.6 เมตรเย็น-20 สบายสบายนะเอาเป็นว่าใครคิดจะเป็นเจ้านายตัวเองใครคิดจะหารถไปใช้ในกิจการของตัวเองมาที่นี่ครบจบที่เดียวแน่นอนกับกฤษฎากู๊ดคาร์มีคุณเลือกมากกว่า100คันยังไงก็ฝากกฤษฎาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมนะเพราะว่ากฤษฎากู๊ดคาร์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในเรื่องของรถเชิงพาณิชย์และพบกันสวัสดีครับ